ทีอุตฤทธิ์นะครับ ก็นิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการที่สองนะครับในกลุ่มนิทรรศการ Deja Vu Last Chapter นะครับ ก็ เป็นงานที่ต่อเนื่องกับ นิทรรศการ Deja Vu ที่เคยแสดงเมื่อสองปีก่อนนะครับที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็งานชุดนี้ก็ทำขึ้นในราว ปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นงานที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ กำลังเอามาทยอยจัดแสดง ให้เสร็จสิ้นกระบวนการของโครงงานชุดนี้นะครับ ก็นิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการที่สอง นิทรรศการแรกเป็นนิทรรศการ สเตนกลาสเป็นภาพที่ทำขึ้นจากกระจกสีนะครับ ส่วนนิทรรศการนี้เนี่ย เป็นการนำ found object นะครับ หรืองานที่เป็นวัตถุที่ผมสะสมอยู่หรือที่ไปเจอแล้วประทับใจนำมาประกอบกันแล้วนำมาสร้างเป็นงานประติมากรรมขึ้นใหม่ นะครับ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนที่สาม ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายก็จะเป็นงานจิตรกรรมล้วนๆครับ
งานที่มันผสมผสานหลายๆอย่างในส่วนที่เป็นงานประติมากรรมเนี่ย
ครับ
อาจารย์หล่อเองด้วยไหมครับหรือไม่ยังไง
คือ ในงานทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันเป็นมันถือเป็นงานที่เป็นเค้าโครงของความคิด
ครับ
นะครับ ปกติเมื่อก่อนเนี่ย ในความเข้าใจเกี่ยวกับการสเก็ตงานเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะใช้ดินสอมาสเก็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ คราวนี้ในการทำงานเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปจากเดิมไปมากแล้ว ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีทั้งเรื่องของประสบการณ์และอะไรต่างๆเนี่ยหลังๆเนี่ย การทำงานของผมจะสเก็ตด้วยวัตถุเป็นส่วนใหญ่ ทั้งงาน painting และ sculpture หรืออะไรก็ตามจะสเก็ตด้วยวัตถุ คือบางทีเรามีความประทับใจในวัตถุบางอย่าง แล้วเราเกิดความคิดกับมัน เกิดแรงบันดาลใจจากมัน
อืม
บางทีเราก็คิด ระหว่างตัววัตถุกับวัตถุมาผสมผสานกัน ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นงานจิตรกรรมก็มีผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นงานในเทคนิคอื่นๆก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่อยู่ในห้องแสดงเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็น ผลงานที่มาจากการคิดในช่วงเริ่มต้นของภาพร่างแบบนั้นนะครับ
ครับ
คราวนี้ที่มาที่ไปของของแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็มีทั้งที่สร้างขึ้น
ครับผม
นะครับ แล้วก็อันที่เป็นของวัตถุโบราณจริงๆที่ผมสะสมอยู่
อืม
นะครับ คือผมสนใจไอ้ตัวของวัตถุโบราณเหล่านี้เพราะว่า หาเก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยจบการศึกษาใหม่ๆด้วยความชอบส่วนตัว แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งมันจะ กลายเป็นข้อมูลที่ดีให้กับเราในอนาคต ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่ามันจะกลายเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าด้วยลักษณะของการทำงานในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ต้องรีเสิร์ชข้อมูลเพื่อเป็นพื้นฐานสนับสนุนในการทำงานค่อนข้างมาก มันก็เลยทำให้มีเอกสารโบราณ มีเศษชิ้นส่วนประติมากรรมโบราณอะไรแบบนี้ในในสตูดิโอพอสมควร พอเราเอามา ทำเป็นแบบร่างมันก็เริ่มสนุกแล้วที่จะประกอบขึ้นมาเป็นไอ้นู่นไอ้นี่
สนุกแล้วหา
ตรงนี้ยังขาดสิ่งนึงอยู่เราสร้างมันขึ้นมาประกอบอะไรเงี้ยครับอย่างอย่างอย่างชิ้นที่เป็น
เราไปดูเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ อย่างชิ้นที่เป็นโรงพระพระบรมศพอย่างเงี้ยครับจริงๆจริงๆไอเดียมันมาจาก
ครับผม
มันมาจากผมอยากสร้างพระนอนพระนอนพระนอนแบบนอนราบนะครับ
ครับผม
พระนอนราบ ซึ่งเป็น หมุดหมายของการเริ่มต้นพุทธศักราชที่หนึ่งก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะสร้างพระแบบนี้ขึ้นมา ผมก็ทำเป็นทั้งผ้าปัก ทำผ้าปักทำผลงานจิตรกรรมด้วยทำประติมากรรมด้วยคราวนี้เนี่ย ผมมีตู้ เขาเรียกอะไรดีหีบใบลาน อยู่ที่สตูดิโอหลายใบอยู่เหมือนกันเป็นหีบใบใบลานเพราะชอบในรูปทรงของมันชอบในความเก่าอะไรเงี้ยนะครับก็มีใบลานอยู่ใบนึงมีหีบใบลานอยู่ใบนึงคือใบเนี้ยเป็นของสมัยอยุธยามีความเรียบง่ายมีสีสันดูดี
อ๋อ ครับผม
ที่ มีรูปทรงพ้องกับโลงพระศพพอดีอะไรเงี้ยครับที่ผมก็นำมา
อ่า
modify นะครับเปิด ด้านหนึ่งออกแล้วก็เอามาประกอบกันเพื่อทำเพื่อทำงาน
อ๋อเพราะฉะนั้นนี่เป็นชิ้นนี้เป็นชิ้นเก่าจริงๆไม่ได้สร้างขึ้น
ไม่ได้สร้างขึ้นครับไม่ได้ทำเพื่อ
แล้วตัว
ในงานที่เนี่ยจะมีทั้งประกอบกัน และเอาของเก่าจริงๆมารวมกันเช่นอย่างอันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเป็นหีบใบลานจริงๆนะครับส่วนประติมากรรมก็จะเป็นประติมากรรมที่ผมสร้างขึ้น เอามารวมกัน
ค่ะ
อันนี้อาจารย์หล่อเองเหรอ
อ่าหล่อหล่อเองครับหล่อหล่อที่โรงหล่อนะครับครับ
ครับผม ก็คือวัดขนาดจากก็คือเอาเมื่อกี้ที่อย่างที่อาจารย์เล่าเอาตัวหีบนี้เป็นตัวตั้ง
ใช่
สเก็ตแล้วก็เพราะงั้นก็คือขนาดก็คือ
ใช่แล้วก็เอ๊ะรู้สึกมันจะต้องมีนี่ก็สร้างขึ้นมานะครับ
อ่าโอเค โอ้โหอาจารย์ทำประติมากรรมขนาดนี้หล่อเข้ามาอย่างขนาดนี้
ครับแล้วก็แล้วก็อันนี้เป็นบรอนซ์นะครับเป็นบรอนซ์แล้วคราวนี้
เป็นบอลอ๋อ
เอ่อพระพุทธรูปองค์นี้ก็ถูกนำไปขยายเป็นองค์ใหญ่
อ่า
ที่ไปแสดงที่ศิลปากรในสองปีที่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ก็คือขยายสเกลจากตัวนี้ออกมา
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับลักษณะแบบนั้น
ลงหล่อของอาจารย์เองไหมครับหรือจ้างเขาหล่อ
เอ่อโรงหล่อจ้างครับเป็นโรงหล่อเอ่ออยู่แถวต่างจังหวัดนะครับเป็นโรงหล่อบรอนซ์ที่ได้มาตรฐานครับ
อ๋อ ครับผม ส่วนตัวหมอนเห็นเป็นไม้
หมอนเป็นไม้ครับก็เลยเนี่ยก็จะมีการประกอบความคิดอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาจารย์หาลานมาจากไหนได้ อ่า
งานก็จะเป็นในลักษณะคล้ายๆเป็นเป็นภาพร่างของความคิดเพราะว่าในงานชุดนี้ก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็น
ครับผม
painting ในส่วนที่เป็นภาพปักในส่วนที่เป็นภาพพิมพ์แล้วก็ในส่วนที่เป็น sculpture ที่เป็นที่เป็นเรื่องของของพระนอน
อ่าก็คือวิธีสเก็ตของ